ดอกเตอร์เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของพวกเรากันก่อนนะครับหากใครอยากสนุกไปกับการเชียร์ฟุตบอลนะครับสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับจากชัยชนะนะครับเหนือเรอัลมาดริดสองประตูต่อศูนย์ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองครับนี่ทำให้เราได้เห็นแล้วอะไรครับว่าเชลซีเนี่ยไม่ได้เอาชนะแค่ผลการแข่งขันเพียงอย่างเดียวนะครับแต่แท็กติกของโทมัสทูเคิลนะครับยังทำให้ระบบของซีเนดินซีดานครับถึงกับไปไม่เป็นครับเกมรุกของมาดริดเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับและทำไมกันล่ะครับเกมของมาดริดเนี่ยมันถึงตื้อๆตันๆนะครับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาหาคำตอบกันครับมาเริ่มกันที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับสำหรับทางด้านของเชลซีเนี่ยพวกเขามาเล่นในระบบที่ไม่เซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่ายังคงเล่นในระบบ สาม สี่ สาม เหมือนเดิมครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นเอดูอาร์ตเมนดี้ครับกองหลังสามคนครับเป็นเดคคิสเตนเซ่นติอาโก้ซิลวาและก็อันโตนิโอลูดิเกอร์ครับส่วนวิงแบ็กฝั่งขวากับซ้ายเนี่ยใช้ทางด้านของเซซ่าอัซปิลิกวยต้านะครับกับเบนชิลเวลแล้วคู่มิดฟิลด์สองคนนะครับเป็นเอ็นโกโลกองเต้ครับจับคู่กับจอร์จินโญ่ครับส่วนสามแนวรุกนะครับใช้ไคฮาแวร์ทครับตีโมแวร์เนอร์และก็เมสันเมาท์ส่วนเรอัลมาดริดครับเกมนี้เนี่ยซีเนดินซีดานครับให้ลูกทีมเนี่ยเล่นในระบบ สาม ห้า สองครับนายทวารเป็นตีโบกุกตัวกองหลังสามคนครับประกอบไปด้วยเอไดมิลิเตาเซกิโอรามอสและก็นาโชเฟร์นันเดสนะครับโดยให้วินิซิอุสจูเนียร์กับแฟร์ลองเมนดี้เล่นวิงแบ็กฝั่งขวากับซ้ายครับส่วนตรงกลางครับใช้เป็นด้านของคาเซมิโร่ครับที่ยืนต่ำสุดเลยครับเล่นร่วมกับโทนี่โครสและก็ลูก้าโมดริชครับสองคนนี้เนี่ยก็จะยืนสูงกว่าครับส่วนกองหน้าสองคนนะครับเป็นคาริมเบนเซม่าครับจับคู่กับเอดันฮาซาร์ตลอดทั้งเกมนี้นะครับเชลซีเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยครับกับการพยายามถ่างเกมรับของมาดริดเนี่ยให้ยืนห่างครับหนึ่งในกลยุทธ์ของทูเคิลครับคือการให้นักเตะเนี่ย overload พื้นที่ของคาเซมิโร่เอาไว้ครับเพื่อทำให้กองหลังของเชลซีนะครับสามารถดันขึ้นหน้าครับและเล่นในพื้นที่ว่างได้อย่างกล้าหาญครับเราสามารถเห็นได้ครับจากจังหวะนี้อะไรครับที่คาเซมิโร่เนี่ยยืนห้อยอยู่ด้านหลังครับในพื้นที่ระหว่างกองหลังกับกองกลางส่วนจอร์จินโญ่กับกองเต้นะครับก็ยืนเข้าคู่กันเลยครับกับโมดริชแล้วก็โครสครับจังหวะต่อเนื่องนะครับจากภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจอร์จินโญ่นะครับก็รับบอลจากเพื่อนครับโดยที่เขาเนี่ยก็ไม่ได้มีพื้นที่ในการเล่นมากนักนะครับแถมยังหันหลังให้กับประตูอีกด้วยครับในการเล่นแบบนี้นะครับมันทำให้กองกลางของมาดริดเนี่ยต้องออกมา pressing ใส่เขาครับมันทำให้กองเต้เนี่ยสามารถดันขึ้นหน้าไปเล่นในพื้นที่ระหว่างลายได้ทันทีครับแถมคนที่เล่นพื้นที่ระหว่างลายเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่กองเต้นะครับแต่ว่าฮาแวร์ตครับก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ลงมาเล่นด้วยเหมือนกันครับมันทำให้คาซิมิโร่นะครับที่ไม่สามารถออกจากตำแหน่งได้เนี่ยมีอันต้องเจอกับสถานการณ์สองต่อหนึ่งครับพอกองเต้ได้บอลครับมันก็เป็นการบีบให้คาซิมิโร่เนี่ยต้องออกจากตำแหน่งครับเพื่อมาไล่ตามครับพอออกมาปุ๊บเนี่ยกองเต้นะครับก็สามารถเล่นทำชิ่ง หนึ่งสอง กับแวร์เนอร์ได้ครับจนเป็นการเปิดพื้นที่ครับให้เขาเนี่ยได้จ่ายบอลให้กับฮาแวร์ตนะครับได้ยิงประตูนะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยมันเข้าไปชนคานครับแต่ว่าโชคยังดีที่ว่าแวร์เนอร์นะครับยังซ้ำเข้าไปได้ครับ จุดเด่นที่สุดของเชลซีในการเล่นเกมนี้นะครับก็คือจังหวะโต้กลับครับแวร์เนอร์นะครับจะทำหน้าที่นะครับลงไปเล่นต่ำครับเพื่อช่วยเกมรับนะครับเขามีความเร็วในการไปกับบอลแล้วก็พาบอลขึ้นหน้าไปเองครับแวร์เนอร์เนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่มีสไตล์เหมาะสมกับการเล่นจังหวะโต้กลับมากๆครับมันทำให้เกมรับของเชลซีเนี่ยเปลี่ยนเป็นเกมรุกได้อย่างรวดเร็วเอามากๆครับอย่างจังหวะนี้นะครับที่เป็นแวร์เนอร์นะครับที่เลี้ยงขึ้นหน้าพาบอลไปเองครับขึ้นไปจังหวะนี้เนี่ยจริงๆแล้วตำแหน่งของกองเต้นะครับควรเป็นเมาส์มากกว่าครับแต่เพราะว่าเมาส์เนี่ยขึ้นมาไม่ทันครับกองเต้เนี่ยจึงต้องวิ่งขึ้นหน้ามาแทนครับทว่าน่าเสียดายครับที่จังหวะยิงของกองเต้เนี่ยโดนกูตัวเนี่ยป้องกันเอาไว้ได้ครับแผนของทูเคิลนะครับทำให้เชลซีเนี่ยมีนักเตะมากพอครับที่จะแย่งบอลจากมาดริดในจังหวะที่ทีมแมนชุดขาวเนี่ยกำลังจะทำเกมบุกนะครับอย่างภาพนี้ครับเราจะเห็นได้เลยครับว่าในภาพเนี่ยเชลซีมีนักเตะถึงห้าคนครับที่รุมล้อมนักเตะสองคนของมาดริดครับพอจังหวะนี้เนี่ยเชลซีแย่งบอลมาได้ครับแวร์เนอร์เนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะเล่นบอลอยู่แล้วครับส่วนกองเต้นะครับก็ขยับเข้าไปยืนในพื้นที่ระหว่างลายครับแบบสบายเลยครับการเล่นลักษณะนี้นะครับทำให้เชลซีเนี่ยสามารถต่อบอลกันได้อย่างรวดเร็วเลยเลยครับในจังหวะโต้กลับเนี่ยส่วนหนึ่งที่ทำให้เชลซีเนี่ยแย่งบอลกันได้ดีมากๆครับแถมยังสามารถพาบอลขึ้นหน้าได้โดยทันทีเนี่ยมันก็มาจากการแพ็กเกมให้แน่นของพวกเขาเองครับการต่อบอลส่วนใหญ่ก็เป็นการเล่นในลักษณะของการต่อบอลสั้นครับซึ่งนี่มันสร้างปัญหาให้กับเชฟเกมรับของมาดริดเป็นอย่างมากครับเพราะแผนของมาดริดเนี่ยคือการเล่นแคบครับภาพนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างเลยครับจอร์จินโญ่ตัดบอลได้ปุ๊บบอลก็มาถึงกองเต้โดยทันทีครับพอกองเต้เนี่ยพลิกตัวพาบอลขึ้นหน้าปุ๊บนะครับเขาก็เห็นฮาแวร์ตนะครับอยู่ในพื้นที่ว่างแล้วครับส่วนแวร์เนอร์นะครับก็วิ่งหาพื้นที่ด้านหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟของมาดริดนะครับนอกจากนี้เนี่ยตัวริมเส้นของเชลซีครับอย่างเบนชิลเวลเนี่ยยังเติมขึ้นมาอีกเหมือนกันครับมาพูดถึงการเล่นเกม pressing ด่านแรกของเชลซีกันบ้างนะครับสามกองหน้าของพวกเขาเนี่ยก็จะบีบให้มาดริดนะครับต้องจ่ายบอลออกไปเล่นทางด้านข้างครับโดยพวกเขานะครับจะคอยดักแม่คาเซมิโร่เนี่ยได้มีโอกาสเล่นกับบอลครับพอบอลออกไปด้านข้างครับตัวตัวริมเส้นของเชลซีเนี่ยก็จะไล่ตามไปครับโดยแวร์เนอร์เนี่ยจะทำหน้าที่นะครับถอยลงมาต่ำเพื่อตามประกบคาเซมิโร่มันทำให้มาดริดนะครับแทบไม่ได้เจองานง่ายเลยนะครับกับการจะพาบอลเข้าไปเล่นตรงกลางครับสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมเชลซีนะครับก็คือเรื่องของระเบียบวินัยครับในเกมกับมาดริดเนี่ยเราเห็นสิ่งนี้ได้จากจอร์จินโญ่ครับเขาเนี่ยไม่มีความขี้เกียจครับเล่นเพื่อทีมอย่างจังหวะที่เมื่อใดก็ตามครับที่มาดริดเนี่ยสามารถจ่ายบอลเข้าไปตรงกลางได้เนี่ยจอร์จินโญ่ก็จะออกจากตำแหน่งนะครับเพื่อไปตามบีบคาเซมิโร่ครับส่วนกองเต้เนี่ยก็ถอยลงต่ำครับเพื่อทำให้แน่ใจครับว่าเกมแดนกลางของเชลซีเนี่ยจะไม่เจอกับปัญหามากนักนะครับเมื่อมาดริดเนี่ยสามารถเข้ามาเล่นตรงกลางได้อีกหนึ่งจังหวะนะครับที่เป็นการไปให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของจอร์จินโญ่นะครับรวมถึงกองเต้ด้วยครับนี่เป็นจังหวะที่โมดริชครับจ่ายบอลเปลี่ยนแกนไปอีกด้านหนึ่งนะครับแต่ว่ากองเต้เนี่ยก็สามารถเข้าไปบีบได้โดยทันทีครับ จอร์จินโญ่นะครับก็ถอยลงไปต่ำนะครับเพื่อเป็นการประคองเกมแดนกลางเนี่ยไม่ให้เสียสมดุลครับเหมือนกับที่กองเต้เนี่ยได้ทำเลยครับในจังหวะภาพก่อนหน้านี้ครับความสามารถนะครับในการไล่ซ้อนพื้นที่ของเพื่อนร่วมทีมนะครับต้องยอมรับเลยครับว่ากองเต้เนี่ยทำได้ดีมากๆครับการ pressing ของกองเต้เนี่ยไม่ได้ช่วยป้องกันเกมแดนกลางเพียงอย่างเดียวครับแต่มันยังเปลี่ยนการเล่นเกมรับเนี่ยให้เป็นเกมรุกอีกด้วยครับกองเต้เนี่ยพร้อมวิ่งกดดันใส่คู่แข่งอยู่ตลอดครับหากเขามองว่ามันมีโอกาสประสบความสำเร็จครับอย่างเช่นในจังหวะนี้แหละครับพอกองเต้ตัดบอลมาได้ครับมันทำให้เชลซีเนี่ยอยู่ในสถานการณ์สามต่อสองครับเขาเลือกได้เลยครับว่าจะให้กับใครครับโดยมีเพื่อนร่วมทีมที่พร้อมจะเล่นอยู่แล้วครับนี่คือภาพนะครับจังหวะการยิงประตูในเกมนี้ของเชลซีครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จบลงด้วยการยิงประตูในกรอบเขตโทษครับแต่พอมาดูของมาดริดเนี่ยแฟนบอลของพวกเขานะครับน่าจะรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากเลยแหละครับกับการที่ทีมเนี่ยไร้จินตนาการในการเล่นเกมรุกแบบสุดๆครับเพราะจังหวะการยิงประตูส่วนใหญ่ของพวกเขาในนัดนี้นะครับมันมักมาจากการยิงนอกกรอบเขตโทษครับแม้เชลซีเนี่ยจะทำให้เกมรุกของมาดริดเนี่ยเจอความยากลำบากอยู่พอสมควรครับแต่มาดริดเนี่ยก็ยังสามารถทำเกมรุกได้ขึ้นมาบ้างครับแต่การบุกส่วนใหญ่ของพวกเขาเนี่ยก็เป็นการบุกแบบเดาทางได้ง่ายครับอย่างจังหวะนี้นะครับมาดริดเนี่ยมีโอกาสได้เล่นบอลตรงกลางแล้วแท้ๆนะครับแต่พอโมดริชเนี่ยจะจ่ายให้กับเบนเซม่านะครับก็ไม่มีใครเติมขึ้นมาเล่นครับนี่ทำให้นะครับโมดริชเนี่ยต้องเลือกที่จะยิงไกลครับเพราะว่าถ้าจ่ายให้เบนเซม่าเนี่ยกองหลังของเชลซีก็ตามบีบเร็วเหมือนกันครับนี่เป็นอีกหนึ่งจังหวะครับที่มาดริดเนี่ยไร้ไอเดียสุดๆเลยครับจังหวะนี้เนี่ยมีนักเตะมาดริดเนี่ยขึ้นมาเล่นเกมรุกกันมากขึ้นครับแต่คู่กองหน้าของมาดริดเนี่ยก็ไม่ได้มีการวิ่งสลับตำแหน่งกันเลยครับส่วนกองกลางครับก็ไม่มีใครสอดขึ้นหน้าเข้าไปในกรอบเขตโทษด้วยครับจนสุดท้ายนะครับก็จบลงด้วยการอัดบอลเข้าไปตรงกลางนั่นแหละครับแต่เชลซีเนี่ยก็เข้าไปรุมแย่งบอลเร็วเหมือนกันครับทำให้มาดริดเนี่ยเล่นยากสุดๆนะครับสุดท้ายเนี่ยจังหวะนี้ก็จบลงด้วยการยิงของเบนเซม่านะครับแต่ว่าไปติดเซฟของเมนดี้ครับสรุปแล้วนะครับหากมีคนบอกว่าครับตอนต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเชลซีจะเข้ารอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกครับมันก็ไม่น่าแปลกใจนะครับที่จะมีคนมาขำครับแต่มาจนถึงตอนนี้เนี่ยพวกเขาไม่ใช่แค่สมควรเข้าชิงเฉยๆนะครับแต่มีความเป็นไปได้ครับที่แม้แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ไม่สามารถหยุดพวกเขาได้ครับทูเคิลนะครับพาทีมผ่านมาดริดมาได้เนี่ยก็ต้องชมเลยครับว่าเขาเนี่ยกระตุ้นลูกทีมครับให้เล่นแบบมีระเบียบวินัยนะครับแถมกลยุทธ์ในการเล่นโต้กลับเนี่ยมันก็มีโอกาสครับที่การเล่นแบบนี้เนี่ยจะใช้ได้ผลอีกครั้งหนึ่งครับในวันเจอกับแมนซิตี้ครับแฟนบอลเชลซีกับแฟนบอลมาดริดเลยครับมีความคิดเห็นกันบ้างนะครับอย่าลืมแสดงความเห็นใต้คลิปกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ